สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ ใครจะคิดสั้นดูไว้ หญิงสูงอายุขายส้มตำ หลายคนคงได้เห็นคลิปกันไปบ้างแล้วสำหรับคุณยายท่านหนึ่งที่แม้ว่าจะอายุมากแล้ว แต่ก็ยังหยุดพักไม่ได้ เพราะมีภาระต้องเลี้ยงดูหลานอีก 3 ชีวิต โลกออนไลน์เผยภาพยายวัย 75 ปี เข็นรถมาขายส้มตำไม่กลัวแดดไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เจ้าตัวเผยขายมานานกว่า 40 ปี หาเลี้ยงตัวเอง ฝากบอกคนคิดสั้น จิ๊บจ้อย ที่ผ่านมาขายส้มตำเลี้ยงหลาน 3 คนจ่ายค่าน้ำค่าไฟเองมาโดยตลอด วันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาผู้ใช้ TikTok ได้โพสต์ว่า คนไม่มีก็ต้องดิ้นรนกันต่อไป สู้ๆนะคุณยาย เป็นภาพของยายขายส้มตำกลางแดด ความยาวของคลิปเพียง 13 วินาที แต่มีคนดูคลิปมากกว่า 5 ล้านวิว ผู้สื่อข่าวตรวจสอบพบว่ายายคนดังกล่าวอยู่ที่บ้านดอนไม้งามหมู่ 5 ตำบลปราสาท อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ จึงเดินทางไปตรวจสอบพบว่าผู้ที่ปรากฏอยู่ในคลิป คือนางเกตภูมิราอายุ 75 ปี อยู่บ้านเลขที่ 90 หมู่ 5 ตำบลปราสาท อำเภอบ้านด่าน ยังคงเข็นรถเข็นของตัวเองเดินขายส้มตำอยู่ตามริมถนนในหมู่บ้าน ลักษณะเหมือนกับในคลิปที่ปรากฏในโลกโซเชียล สอบถามนางเกตเล่าว่าตนยึดอาชีพขายส้มตำมานานกว่า 40 ปี ความเป็นอยู่ลุ่มๆดอนๆ เวลามีทุนก็จะซื้อของออกไปขาย ถ้าได้กำไรต้องซื้อข้าวสารอาหารแห้งมาดูแลครอบครัว ซึ่งตนต้องรับผิดชอบดูแลเลี้ยงหลานอีก 3 คน ทุกวันจะตื่นตั้งแต่ตี 5เตรียมของเอาไปขาย แล้วก็ออกเข็นไปตามหมู่บ้าน รวมระยะทางไม่น้อยกว่า 10 กิโลเมตรต่อวัน แต่ไม่ท้อ บางครั้งสรุปยอดกำไรได้เพียงแค่ 50 บาท เพราะเศรษฐกิจไม่ดี แต่จำเป็นต้องสู้ จึงอยากจะฝากถึงคนที่คิดฆ่าตัวตายให้ดูยายเป็นตัวอย่าง ทั้งที่อายุ 75 ปีแล้วยังสู้ไหว และจะสู้ต่อไปจนกว่าหมดลมหายใจ ใครที่กำลังท้อแท้ดูคุณยายไว้เป็นตัวอย่าง แล้วคุณจะมีกำลังใจมากขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ